นี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลย เห็นบันไดไหม มีประโยชน์ต่อตอนกลางคืนมากเลยนะ แล้วก็ ทำให้เหมือนประมาณว่า เหมือนแบบไม่รกหูรกตานะครับ นี่ครับบันไดนะ ก็เพิ่งติดให้กับลูกค้า เมื่อตอนบ่ายนั่นเองนะ แล้วก็ขับมา จอดด้านหลังโชว์รูมนะ แล้วก็ให้ พี่ช่างเขามาทำความเรียบร้อยตรวจอีกสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดคลิปเลยแล้วกัน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ดเอ็นนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะฮะ เรามียอดขายไปอันดับหนึ่งตอนนี้ 3 ปีซ้อนแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube Channel ต้อมฟอร์ด Hi-N นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับหลายคนให้ความสนใจมากเลยนะครับ ก็ inbox มาสอบถามต้อมฟอร์ด Hi-N เยอะมากนะครับ ว่าอยากให้รีวิว EVEREST V6 ให้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวแบบ เจาะลึกแล้วกันให้กับผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะ แสงกำลังจะเขาเรียกว่าสลัวสลัวนะครับ ก็คันนี้นะครับผมแจ้งราคาก่อนเลยนะครับ ราคา 2,279,000 บาทนะครับ ถามว่าออปชั่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็ เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสมกับราคาของเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมมาเจาะลึกห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ ว่าคันนี้ เป็นยังไง นะครับ แรงม้าคันนี้นะครับ 250 ม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่อง V6 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 เครื่องดีเซลนะครับ และคันนี้เป็นรถ 2024 Euro 5 แล้วนะครับ นี่เลยก่อนที่จะไปห้องเครื่องเนาะ ผมติดโช้คค้ำฝากระโปรงให้กับลูกค้านะครับ ดั้งเดิมจากโรงงานเนี่ยไม่มีนะ อันนี้เราก็แถมกับลูกค้าเข้าไปนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ สังเกตเครื่องยนต์ นะครับนะวางต่ำกว่าตัวบอดี้แล้ว ใส่เข้าลึกลงไป นะครับนะฝาโฟมด้านบนเนี่ย ซับแรงสั่นสะเทือนเพื่อจะไม่ให้เข้าห้องผู้โดยสารนะครับ เช่นเรา พาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าไปออกทริปเนี่ยเสียงจะไม่เข้าห้องโดยสารเลยนะฮะแล้วก็ความร้อนเนี่ยจะไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องยนต์เลยคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 3.0 ลิตรนะครับเป็นลูกสูบ 6 ลูกนะฝั่งละ 3 ลูกครับเป็นเครื่อง V แบบนี้นะฮะแล้วก็พัดลมไฟฟ้ามีให้เข้ามาจากโรงงานด้วยนะครับควบคุมการทำงานโดยรีเลย์คอมพิวเตอร์นั่นเองครับทุกอย่างจะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะครับมันจะมีปลั๊กพ่วงตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นกล่องไฟอีกชุดหนึ่งเป็นชุดใหญ่นะถ้าเป็น EVEREST เป็นรุ่นตัวธรรมดาหรือว่ารุ่นที่ต่ำจากนี้กล่องชุดนี้มันจะเล็กกว่านะครับเวลารถเกิดปัญหาเนี่ยเขาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์หรือ MacBook เลยนะมันจะแจ้งเตือนทุกอย่างว่ารถเนี่ยเกิดปัญหาอะไรในภายภาคหลังนะครับต่อไปถือว่ามันเป็นรถที่ มันเป็นรถในอนาคตอ่ะล้ำเลยนะฮะเพราะว่า มันเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรตามยุคตามสมัยจริงๆนะครับแบตเตอรี่ Fomoco AGM 800 CCA มีให้เข้ามาจากโรงงานเช่นกันนะครับจ่ายไฟได้แรงได้ลึกมาก แล้วก็ของเหลวเนี่ยไม่กระชอกออกมาด้านบนให้เกิดความเสียหายนะครับ เช่นเราไปจอดรถเอียงหรือว่าไปต่อยอดไปออฟโรดเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่รุ่นนี้นะฮะไม่ทำให้เปื้อนหรือเกิดความเสียหายทั่วห้องเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านเขาเรียกว่าท่ออินเตอร์เนี่ยท่ออินเตอร์มีแค่นี้เองนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราเป็นกระบะซิ่งนะหลายคนจะเคยเห็นนะมันจะมีท่ออินเตอร์ที่แขวนเข้าไปเคยเห็นไหมนะครับเป็นท่อเขาเรียกว่าท่อปีเนียมนะแต่อันนี้มันเขาเรียกว่าเป็น composite เนี่ยหมายความว่ามันเขาเรียกว่ามันแข็งกว่าโลปีเนียมอีกนะครับปกติแล้วเนี่ยเหล็กเนี่ย นะเหล็กเนี่ยมันก็มีความแข็งมากนะแต่ความร้อนเนี่ยมันระบายได้ไม่ดีโลปีเนียมระบายได้ดีแต่ความแข็งแรงมันก็สู้ composite ไม่ได้นะครับ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวถัดมานิดนึงครับคันนี้เป็นเทอร์โบ1ลูกนะครับ แล้วก็ถามว่ารอบปลายมันจะ drop ไหมไม่ drop แน่นอน จากที่ผมได้ลอง test กับลูกค้ามาแล้วเนี่ยรอบปลายถือว่าดีเลยนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากของเทอร์โบลูกนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเจาะลึก ของต่อไปนะฮะเรามาดูเบรกกันบ้าง เบรกเป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster เช่นกันนะครับสังเกตได้ว่ามันจะมีสีตรง สายท่อตรงนี้ฮะสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีแดงตรงนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นการขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับการจ่ายน้ำมันเบรกของเขาในแต่ละล้อเนี่ยมันจะจ่ายน้ำมันเบรกแบบไม่เหมือนกันนะผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าล้อหลังเนี่ยล้อหลังด้านซ้ายเป็น เขา mark ไว้เป็นสีน้ำเงินถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาจะ เขาเรียกว่าไงอะ service ได้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าอ๋อมันเป็นท่อนี้เขาจะไล่สายไล่อะไรได้แบบว่าเสถียรที่สุดเลยมันจะง่ายต่อการ service นั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดมา ทางด้านอากาศตรงนี้การดูดอากาศเนี่ยมันจะไหลผ่านเนี่ยไม่ลอดออกแล้วมันจะไล่เข้าสู่ กล่องอากาศตรงนี้นะครับนะเพื่อให้เครื่องมันได้เกิด ความเย็น นะครับนะ แล้วเครื่องยนต์เนี่ยเรียกได้ว่ามันเหมือนไม่ใช่โลปีเนียม 100% และเหล็ก 100% นะเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะไฟอะไรไฟว่าตั้มอะไรจำไม่ได้แล้วนะเครื่องยนต์ลืมเมื่อกี้ ลืมแล้วนะครับก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเองนะแล้วที่สำคัญเนี่ยระบบแอร์เนี่ยของรถ Ford เนี่ยระบบแอร์อยู่ทางด้านนี้ฮะเนี่ยท่อแอร์หล่อความเย็นเนี่ยเขาจะจัดเรียงมาอยู่ทางด้านซ้ายเพราะว่าทางด้านขวา นะครับขวาของตัวรถเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าฝั่งอุ่นหรือฝั่งร้อนนะครับเขาก็เลยย้ายมาที่เป็นฝั่งเย็นมากกว่าเพื่อให้เกิดความเย็นได้เร็วมากยิ่งขึ้นต่อที่เราใช้งานในประเทศไทยนั่นเองนะอ่ะคร่าวๆแล้วกันของเครื่องยนต์แบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงปิดลงมาได้เลยนะครับ คันนี้สิ่งที่ผมติดเพิ่มให้กับลูกค้าไปเลยนะครับมันคือไฟทางด้านนี้เนี่ย เห็นไหมไฟทางด้านนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเปิดเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่ะติดไหม ไม่ติดใช่ปะ ต้องติดเครื่อง ต้องติดเครื่องนะไม่รู้ว่าพี่ช่างเขายังไอ้นี่หรือเปล่านะเมื่อกี้ให้เขามาดูความเรียบร้อย นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขอลองติดเครื่องให้ดูไฟหน้าแล้วกัน ติดไหม สวยไหม เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเคสแรกนะครับที่ผมติดให้กับลูกค้าไปไฟหน้าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะที่เพื่อติดให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ไปไง บอกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยเครื่อง V6 เนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะ แต่ถามว่าเงียบเนี่ยอะไรดังเกินรู้ไหม เหมือนเงียบจนแบบว่าได้ยินเสียงพัดลมไฟฟ้าเหมือนจะดังกว่าเครื่องยนต์ด้วยนะครับนะความเงียบของมันนะเนาะนะครับคันนี้ไฟหน้าเป็น Biometric LED นะครับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับเช่นผมขับลงอุโมงค์เนี่ยล่าสุดมาเลยนะครับเมื่อคืนรถมาลงนะครับแล้วก็ลองเขาเรียกว่าลอง test ลองดูความเรียบร้อยนะครับพอลงอุโมงค์ไปเรียบร้อยไฟเปิดมาให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วถ้าเกิดไม่มีแสงมาตกกระทบเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ครับมันมีกล้อง lane keeping หรือว่ากล้อง ADAS มันทำงานร่วมกันในระยะ700 เมตรเนี่ยถ้าไม่มีแสงมาตกกระทบนะมันสาดไฟสูงให้นะครับแต่ถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบเนี่ยมันจะ drop ไฟหรือไม่บางครั้งเนี่ยเขาไม่ drop ไฟต่ำให้นะเขาจะเลี้ยวหลบให้เรานะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากขึ้นนะแล้วก็บวกกับไฟ C-Cam สองฝั่งแบบนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะครับนะ ที่สำคัญเนี่ยไฟชุดนี้เนี่ย คือที่เราแต่งไปนะครับ เราเพิ่มการรมดำเข้าไปนะหลายคนถามว่าเฮ้ยน้องต้อมการรมดำเข้าไปเนี่ย มันจะวิสัยทัศน์ในการขับขี่มันจะ drop ลงไหมอ๋อแน่นอนครับพี่ drop ลงแน่นอนแต่ลูกค้าเจ้านี้เขาบอกผมว่าพี่เน้นขับกลางวัน นะครับเน้นขับในเวลากลางวันนะกลางคืนมีบ้างนะถามว่ามันสว่างมากไหมนะ ผมอายุ ก็คือประมาณ30ละ30กว่าๆละเล่นรถมาหลายรูปแบบมากนะครับนะผมว่าหลายรุ่นนะที่เป็น PPV นะครับเช่น Fortuner เลยยกตัวอย่างเลยไฟเนี่ยสว่างแบบตาแตกมากนะฉายามันคือคุกกี้เนาะสว่างมากนะมาเจอคันนี้ก็ไปสว่างมากขึ้นไปอีกนะครับสว่างมากนะครับคือขับแล้วเนี่ยคือแบบว่าวิสัยทัศน์เนี่ยกว้างมาก นะครับ แล้วก็ถัดมาครับไฟลูกแก้วด้านนี้เวลามันจะส่องสว่างตามเขาเรียกว่าเวลาเราเลี้ยวตามพวงมาลัยเนี่ยเลี้ยวซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ยมันจะส่องด้านข้างนั่นเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ย feel เหมือนเดิมๆนะแต่จริงไม่เดิมนะมันมีอะไรซ่อนอยู่เห็นไหมอย่างเช่นคือไฟเลยนะครับถัดลงมาใส่ชุดสเกิร์ตเป็น AKC นะครับก็จะเหมือนกับแบบว่าออกหุ่นยนต์หน่อยดูบึกบึนดูมีความแข็งแรงดูใหญ่แค่นั้นเองนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดมีเข้ามาให้นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับกล้อง 360 องศานะครับทุกอย่างจากโรงงานนะและเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่ผมใส่เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่ที่มาจากโรงงานเนี่ยคือมันทำร่วมกับกล้อง 360 องศาแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อสายไฟด้วยนะครับแล้วไม่ต้องกลัวว่าสเกิร์ตมันจะตามขีบเนี่ยตามขีบตามรอยเงี้ยมันจะหลุดนะไม่มีเพราะว่าเมื่อกี้พี่ช่างเราก็มาเช็คความเรียบร้อยให้อีกทีนะครับให้มันได้ 100% ที่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเราเป็นผู้รับเนาะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันด้านหน้าเนาะเอ้ยเมื่อกี้เหลืออีกอย่างหนึ่งครับคันนี้มันจะมีกล่องเรดาร์อยู่ด้านหน้านี่ครับกล่องเรดาร์ด้านนี้ครับคันนี้มีขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองด้วย นะฮะอันนี้ก็คือจากโรงงานนะเวลาเขาคันหน้าเบรกแล้วเบรกแล้วคันหน้าไปเราไปนะครับเช่นผมขับไปส่งรถเนี่ยเวลาฝนตกหนักเนี่ยเจอมาแล้วนะครับช่วงหน้านี้ฝนตกหนักเนี่ยเราตั้งรักษาระยะห่างไว้เนาะคันหน้าเบรกเนี่ยไฟท้ายไม่ชัดเจนนะแต่ไอตัวกล้องเนี่ยเขาเรียกว่ามันจับได้ไงรถก็ทำการชะลอแล้วเบรกให้เลยอัตโนมัตินะถือว่าสร้างความปลอดภัยกับเราได้เยอะนะครับ ถัดมาครับคันนี้ใส่ล้อเป็นเวกวิวแบบ flow forming นะขอบ 20 แบบนี้ครับก็มีน้ำหนักที่เบามากหลายคนจะรู้นะครับว่าน้ำหนักที่เบาเนี่ยทำให้ประหยัดน้ำมันนะแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับก็ลดภาระช่วงล่างได้ดีแล้วก็ออกตัวได้ดี ด้วยนะครับแล้วก็ระยะเบรกสั้นกว่านะครับมันก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วหุ้มด้วยยางโตโยต้า นะครับ Open Country นะแต่คันนี้ ลูกค้าเป็นคนขับรถเขาเรียกว่าขับรถเร็วลูกค้าบอกว่าใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยใส่เป็นดอก AT เข้าไปนะดอกก็จะต่ำๆหน่อยรีดน้ำก็ดีในระดับหนึ่งแต่ใช้ความเร็วได้เยอะเพราะดอกมันจะเตี้ยเห็นไหม แต่ไฮไลท์ของชุดล้อเนี่ยมันเป็นชุดเบรกชุดเบรกเป็น Panamera 20Z นะครับ ลูกสูบ 6 ลูกฮะ ฝั่งละ 3 ลูกนั่นเองนะการเบรกของเขาเนี่ยผมอธิบายก่อนคือรถที่เป็นรถแข่งเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น circuit หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้เป็นเบรกแบบเซตนี้ทั้งหมดนะเพื่อการเบรกที่ครอบคลุมที่สุดนะครับถามว่าทำไมเฮ้ยเบรกที่มันเป็นจานที่มันเป็นเจาะรูหรือว่าจานเล็กกว่านี้ก็ไม่เป็นไรจริงมันได้ครับพี่ถ้าเกิดรถมีการตกแต่งแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เบรกชุดนี้ดีกว่านะครับคือยกตัวอย่างสมมติว่ารถถ้าเป็น Vios สมมติว่าเป็น Vios นะคือมันได้ใส่จานเล็กหรือว่าจานเจาะรูเนี่ยมันได้แต่ถ้าเป็น7ที่นั่งเนี่ยด้วยความที่น้ำหนักเนาะน้ำหนักตัวมันเยอะแล้วก็ เขาเรียกว่ามันต้องแบกรับน้ำหนักเยอะเนี่ยผมแนะนำให้เป็นจานเซาะร่องดีกว่าเวลาเราขึ้นเขาลงดอยมันจบมากกว่า และการจ่ายน้ำมันเบรกของเขาด้วยความที่มันเป็นเบรกไฟฟ้าเนี่ยมันจ่ายน้ำมันเบรกเพื่อมารอและรองรับเพื่อ safety ให้กับเราเลยผมว่าการเสียเงินครั้งหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ไม่แพงเท่าชีวิตเราแน่นอนครับแล้วก็การเบรกเนี่ยมันดึงลงพื้นด้วยนะผมว่ายังไงก็คุ้มกว่าชีวิตเรา นะครับนะจาน 410 มิลมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะก็เป็นจานเสาะร่องแบบนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับนะแล้วคันนี้ใส่ชุดช่วงล่างเป็นชุด Profender นะครับปรับได้ 8 ระดับนะครับก็เป็นชุดเขาเรียกว่า monotube นั่นเองนะเป็นแก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันนะครับหมายความว่า สมมุติว่าเราขับในระยะ 100 โล100 โลแรก feeling อาจจะปกตินะหนึบหนับหนึบหนับ แต่ถ้าผมยกตัวอย่างสมมติว่าไม่ใช่ monotube นะอาจจะเป็น twin tube นะที่ไม่ใช่โช้คชุดนี้แต่ถ้าเราขับไปสัก200 โลมันจะยวบยับยวบยับ feeling จะไม่เหมือนตอนออกตัว หมายความว่าในโช้คชุดนี้ คือมันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นแก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันสังเกตรถเราใช่ไหมรถเราเขาเรียกว่าเป็น twin tube นะถ้าเราขับสัก100 โลเราลองเอามือไปจับดิ มันร้อนมากมันร้อนมากๆเลยนะครับแล้ว feeling การขับขี่ในระยะไกลเนี่ย feeling มันจะเสียทรงมันจะเสียทรงมันจะยวบยับยวบยับนะแต่อันเนี้ยไม่เสียทรงแน่นอนนะครับแล้วก็ผมสามารถเอามือไปจับได้เลยมันแค่อุ่นๆนะเพราะว่าเราลอง test ลองเอารถรุ่นเนี้ยหรือว่าหลายๆรุ่นเนี่ยขับไปส่งลูกค้านะครับแล้วก็ใส่โช้คชุดแบบนี้เข้าไปนะครับเวลามันเกิดความร้อนมันจะทำงานร่วมกับเขาเรียกว่าแก๊สที่ทำงานและระบายความร้อนด้วยตัวของเขาเองนะครับและคันนี้โหลดลง2นิ้วนะครับถามว่า โช้คชุดนี้ นอกจากข้อดีของมันแล้วเนี่ย แล้วมันบวกกับมัน balance กับชุดล้อแม็กด้วยนะครับเพราะว่าล้อแม็กนี้ที่เบาเนี่ยมันทำให้ชุดช่วงล่างเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ยืดยาวกว่าเหมือนเรียกว่าอายุยืนนะเนาะนะเพราะว่าชุดล้อนี่มันมีขนาดที่เบาไงมันก็ผมว่ามันก็สมกับราคาของมันนะครับแล้วก็ จบแบบนี้นะครับคันนี้ราคา 2,279,000 บาทเนี่ยตกแต่งไปอีกก็ทะลุ 500,000 แล้วนะครับแต่ก็คือได้ความจบแน่นอนนะครับแล้วก็ได้รถในเรื่องของ Euro 5ด้วยนะครับด้านข้าง V6 แบบชัดเจนแบบนี้นะครับ กระจกด้านข้างนะครับก็มีกล้อง 360 องศาติดเข้ามาให้ นะแล้วมีไฟส่องเท้าด้านข้างมานะครับเช่นเราขับไปจอดบ้านแม่เนาะสมมุตินะเรากลัวพวกผมกลัวกิ้งกือใช่ไหมเราเห็นเนี่ยเราก็จะระวังตัวได้ทันไม่ไปเหยียบมันไงใช่ไหมก็มีไฟส่องเท้าเข้ามานะแต่ไฮไลท์ของคันนี้ก็คือบันไดข้างครับบันไดข้างผมติดไปของ Hamer กับลูกค้านะลูกค้าบอกว่าอยากได้บันไดข้างที่เป็นแบบไฟฟ้าเปิดประตูแล้วออกแล้วก็เวลาปิดประตูแล้วเก็บมันรกหูรกตาน้องอะไรเงี้ยก็ชอบใครชอบมันเนาะก็ใส่เป็นบันไดข้างเป็นของ Hamer เข้ามาแบบนี้นะครับสวยไหม นะก็ถือว่าตอนกลางคืนมันสว่างมากนะเป็นไฟสีรุ้งเนี่ย นี่นะครับนะก็ติดตั้งมาจากช่างที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ เห็นไหมแล้วก็การโหลดลง2นี้มันมีข้อดีนะครับก็การขึ้นลงเนี่ยมันจะสะดวกสบายมากนะครับนะคนเฒ่าคนแก่ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะผมดูหลายคนที่พี่ที่เป็นนักรีวิวนะครับก็จะบอกว่าข้อเสียของ EVEREST เนี่ยก็คือการขึ้นลงเนี่ยมันจะขึ้นลงลำบากหน่อยเพราะว่ารถมันมีขนาดที่สูงเนาะก็จะขึ้นลงลำบากแค่นั้นเองนะแล้วก็บวกแบบ เรื่องรายละเอียดองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่คราวนี้โหลดลง2นี้ผมว่าขึ้นลงก็ ง่ายไม่ยากนั่นเองนะเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในเรื่องด้านในเนาะห้องผู้โดยสารนะครับล้อด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยเบรกเป็น Panamera 20Z เช่นกันนะนี่นะครับแต่เป็น4ลูกสูบนะครับด้านหน้าเป็น6ลูกนะเพราะว่าด้านหน้าหรือว่าน้ำหนักเนี่ย feeling การขับขี่มันเทไปที่ล้อหน้ามากกว่า นะครับนะแล้วก็ใส่เบรกมือเป็นเทล่า นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับจานเป็น 400 มิลแบบนี้นะฮะสเปคยางสเปคล้อเหมือนกับด้านหลังทั้งหมดนะครับ คันนี้ด้านท้ายเนี่ยมี blind spot บวกเรดาร์อยู่ด้านนี้ด้วยเรดาร์นี่ครับอยู่ด้านนี้นะครับการลดมุมอับสายตาในระยะ 50 เมตรเนี่ยถ้ามีรถมามุมอับสายตามันก็จะแจ้งเตือนไฟสีส้มแบบชัดเจนนี่ครับไฟสีส้มอยู่ด้านนี้เลย แจ้งเตือนแบบชัดเจนเลยนะให้ผู้ขับขี่ได้มีความระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองนะเช่นเราขับบิ๊กไบค์ใช่ไหมขับมอเตอร์ไซค์มาปาดๆเนี่ยถ้าเราไวเราก็หลบได้ทันแค่นั้นเองคันนี้มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติเทียบข้างเข้าซองนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง 6 จุดทำงานร่วมกันหมดเลยนะครับไฟเปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับกล้องมองหลังมีเข้ามาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะแล้วก็ชุดสเกิร์ตอันนี้ใส่เพิ่มเติมเข้าไปเป็นของ AKC นะครับไฮไลท์ด้านท้ายเนี่ย ไฟท้ายเนี่ยเรารมดำเข้าไปนะครับแต่ก็ ชัดเจนนะครับก็ไฟแจ้งเตือนแบบชัดเจนแบบนี้นะฮะแล้วก็คันนี้ชุดช่วงล่างเป็น วัดลิงก์แล้วนะครับขอดูหน่อยไหมกล้องไม้ใกล้นิดนึงแล้วกันชุดช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นผมว่าล้ำๆหน่อยเนี่ยผมเคยดูมิซูบิชิเนาะเป็น multi-link นะแต่นี่เป็นวัดลิงก์เข้ามาก็ล้ำเข้าไปอีกนะครับรถในราคา range ไม่เกิน3ล้านเนี่ยผมคิดว่าให้เป็นวัดลิงก์เข้ามาเนี่ยลองดูได้เลยลองศึกษาข้อมูลได้เลยนะ มันคุ้มมากนะครับแต่ขนาด BMW ต้องเป็น X6 ขึ้นไปถึงจะเป็นวัดลิงก์เข้ามาเพื่อให้ feeling ในการขับขี่เนี่ยมันเกิดความนิ่มนวลมากขึ้นนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะเรียกว่าท็อปสุดของ EVEREST เลยนะฮะแล้วก็มีซันรูฟให้ดูซันรูฟด้านบนก่อน นี่ครับ sunroof moonroof เข้ามาให้นะครับเด็กๆเนี่ยชอบเลยนะหรือว่าพี่ๆที่ชอบดูบุหรี่เนาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดซันรูฟพ่นขึ้นบนได้เลยนะครับว่าเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยโหโผล่หัวไปคุยกับยีราฟได้เลยนะฮะโอเคด้านท้ายเนี่ยถ้าเกิดด้านท้ายเนี่ยผมไม่ติดว่ามีของที่จะต้องส่งคืนกับลูกค้าเนี่ย ผมเข้าไปนั่ง รีวิวให้กับผู้ชมได้ดูแล้วนะครับก็ถามว่าเบาะแถวกลางเนี่ยมันเอนได้ไหมเอนได้นะมันเอนได้ในระดับเลยนั่งเนี่ยสบายมากนะเขาไม่ติดแน่นอนเบาะแถว3ก็เอาตรงๆเลยนะครับมันก็เหมือนกับความกว้างความยาวความใหญ่เนี่ยเหมือนกับ PPV 7ที่นั่งทั่วๆไปเลยพูดตามตรงแต่เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบไฟชาร์จไฟมีให้หมดทั้งด้านหลัง แถวกลางด้านหลังท้ายสุดด้วยนะ เอาเป็นว่านะครับ feeling การขับขี่ช่วงล่างนะผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ผมขับรถไปส่งลูกค้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ EVEREST สปอร์ตบวกแพ็คเนาะที่เราขับไป ผมเป็นคนขับ ครึ่งทางนะ ผมจอดพัก ให้น้องเนี่ยมาขับให้ผมนั่งเบาะแถวหลังสุดเลย ผมบอกผู้ชมตรงๆเลยนะว่าคนหน้ารู้สึกยังไงคนหลังรู้สึกแบบนั้นแค่นั้นเองนะสมมุติว่าเรา มีเด็กนั่งด้านหลังใช่ไหมมีเด็กนั่งไปด้วยคนในครอบครัวเนี่ยด้านหน้าเรารู้สึกไม่ว่าจะแข็งจะนุ่มแบบไหนใน EVEREST เบาะแถว3คือ feeling เหมือนกัน คันนี้เป็น Euro 5คืออะไรเดี๋ยวผมพามาดูครับ Euro 5เนี่ยมันคือทางด้านนี้ครับ มันมีการเติมน้ำยาในส่วนของตัว AdBlue เข้ามานะครับ เติม 1 ครั้ง 800 บาท วิ่งได้ 12,000 โล ถ้าไม่เติมขับได้ไหมตั้มขับไม่ได้นะ ถ้าไม่เติมเนี่ยสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้าหมดแล้วนะห้ามดับเครื่อง แค่นั้นเองนะ ถามว่าข้อดีมันคืออะไรฮะ ข้อดีมันก็คือว่าเราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะเหมือนกับรถเก๋งเลยนะ ไม่มีกลิ่นควัน ไม่มีกลิ่นที่ให้เกิด ผลเสียต่อ สภาพอากาศด้วยนะ สมมติเราขับไปโรงเรียนนะ โรงเรียนประถมหรือว่าไปส่งลูกๆเนี่ยหลายคนจะเป็นมีครอบครัวนะครับ คนที่ขับ EVEREST ส่วนใหญ่นะจะมีครอบครัวไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยเราฟรีเครื่องได้นานเลยไม่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับสามารถสตาร์ทแล้วฟรีเครื่องทิ้งไว้ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึง ในด้านในเนี่ยเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งด้านในเบาะคู่หน้านะครับปรับแบบไฟฟ้านะครับถุงลมนิรภัยมีให้ทั่วห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction มี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะฮะก็แล้วเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 speed e-shifter มีระบบ Auto Hold เข้ามาให้หรือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็หน้าจอเป็น 12.4 นิ้ว แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็มี Wireless Charger เข้ามาให้ด้วย นะครับ feeling ด้านในจะเหมือนกับเขาเรียกว่า ยังไงดี American muscle นะผมจะพูดไปหลายคลิป อันนี้ขึ้นลงได้สบายมากนี่ครับ นั่งได้สบายมากเลย นะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูหน้าจอแล้วกันว่าคันนี้โหมดการขับขี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะลูกกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าใช่ไหม มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นโคลนร่องแล้วก็โหมดทราย นะครับนะมันเป็นการขับเคลื่อน4ล้อที่ตามโหมด นะครับเห็นไหมกำลังปรับเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ diff lock แล้วก็มีเข้ามาให้จากโรงงานทั้งหมดนะหน้าจอมันจะ feel แบบว่าเหมือนดิจิตอลทั้งหมดเลยมันคือตัวท็อปอะเนาะนะครับนะมีเข้ามาให้แบบครบคันเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงฮะโหมดทราย ถามว่าโหมดทรายเนี่ยมันคืออะไรนะคือสมมุติว่าอย่างเราไปบางแสนใช่ไหมว่ามีป้ายบอกห้ามรถขึ้นนะเราเอาไปลุยได้ไหม เราเอาไปลุยได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะโหมดเอาเป็นว่ามีดีกว่าไม่มีนะโคลนร่องมีหมดครับ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเบรกมือกันบ้างเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าทางด้านนี้เลยนะครับ diff lock มีเข้ามาให้นะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับของการขับเคลื่อนอยู่อย่างนี้ครับ 2H 4H 4 Low 4A นะครับ 4H หลายคนรู้ครับขับเคลื่อน4ล้อปกติทั่วไปนะครับ4 Low ในโหมดตะกุยตะกายจริงๆนะครับ 4A หมายความว่าเป็นโหมดขับ 4 แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะขับ 4 อย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่างที่รีวิวไปข้างต้นเลยก็คือว่าระบบเบรกเนี่ยเวลาเราขับ 4 เนี่ยสมมุติว่าล้อเราเกิดการเอียงหนึ่งข้าง สมมุติว่าล้อขวาเกิดการลอยนะ ระบบน้ำมันเบรกของระบบเบรกไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเทน้ำมันเบรกเขาเรียกว่าอัดฉีดไปที่ด้านซ้ายได้เต็มกำลังเลย จะไม่อัดแบบสิ้นเปลืองมาที่ด้านขวาที่มันลอยอยู่แค่นั้นเองนะครับนะหน้าจอแบบใกล้ๆเลยหน้าจอ 12.4 นิ้วแอร์แยกซ้ายขวานะครับก็ตัวท็อปสุดแล้วเนาะนี่ครับด้านในนะกล้องผมติดให้กับลูกค้าเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ขออภัยครับนะ ไม่โฟกัสซะแล้วแล้วก็กระจกนะครับกระจกก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดซันรูฟหน่อยนี่ครับหลายคนจะชอบมากนะครับซันรูฟอยู่ด้านนี้ฮะ มีเข้ามาให้เป็นไง เป็นแบบ auto อัตโนมัตินี่นะแป๊บนึงขออนุญาตปิดเลย ขออนุญาตปิดก่อนให้ทุกคนได้ดูแบบชัดๆนะ โอเค ด้านในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นึงอันนี้ไฟเป็นแบบไฟหน้าจอเห็นไหมเนี่ยหน้าจอไฟตั้มดูดิมันจะ drop ลงเห็นปะ เวลาเราขับตอนกลางคืนมากๆเนี่ยเราก็จะสามารถกดทางด้านนี้ได้เลยแต่เป็นอัตโนมือนะครับไฟหน้าเป็นแบบ auto ที่เราปรับไว้ให้นี่ครับแล้วก็ที่กดฝากระโปรงหลังนะครับแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำเนี่ยแล้วเราชอบใส่เห็นไหมไงเราก็ทดลองมาให้หมดนะครับมีเข้ามาให้แบบครบครันแบบนี้นะก็แล้วพวงมาลัยนี่ครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทาง นะปรับไป4ทิศทางเลยก็ตามความถนัดของผู้ขับขี่แค่นั้นเองนะแล้วก็ทางด้านนี้มีมาเข้ามาให้หมดนะครับ ถามว่า1 2 3คืออะไรหลายคนอยากรู้นะว่าด้วยความที่ราคาขนาดนี้นะสมมตินะเราเซตเบาะไว้ประมาณหนึ่งถูกไหมเราจะชอบมีปัญหาเรื่องการเบาะที่เราเซตไว้ใช่ไหมเราเขาเรียกว่าเราเซตเบาะไว้ประมาณนี้เช่นสูงประมาณนี้ท้ายประมาณนี้เบาะเนี่ยเรากด save ไว้เลยนะ สมมติว่าเฮ้ยต้อมขึ้นมาขับเนี่ยเรากดเขาเรียกว่าหมายเลข2หรือหมายเลข3เนี่ยที่เรา save ไว้เนี่ยมันจะตั้งค่าแบบเดิมเลยเจ๋งปะ แล้วมีเบาะอุ่นมาให้ด้วย เบาะอุ่นหมายความว่า มันเพิ่มความอุ่นมาที่ก้นเราอ่ะเหมือนแบบว่าอะไรวะบิ๊กไบค์รุ่นไหนวะที่มันเป็นรุ่นใหม่ๆที่มันเป็นเบาะอุ่นเข้ามาให้อ่ะ เจ๋งอันนี้หลายคนจะรู้นะถ้าเกิดเราพูดเดี๋ยวมันจะนานเนาะใช่ไหมเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเมื่อกี้ลืมรีวิวซุ้มล้อด้านข้างไป คือพี่ๆเขาชอบแซวผมนะว่าลูกค้าสั่งแต่งน้องคันนี้ซุ้มล้อเนี่ยมันจะเหมือนกับรีโวแต่ไม่ได้ว่าแบรนด์กันไม่ได้ว่ามันไม่ได้หมายว่าไม่ดีนะมันคล้ายผมก็เลยเกิดการเซลเฮ้ยซุ้มล้อเหมือนรีโวจริงมันสวยนะมันสวยมากครับเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วครับ feel นั้นนะลูกค้าบอกว่าอยากได้ feel นั้นนะพี่ว่าเอ้ยจังหวะพี่ชอบคิ้วแบบนั้นพอดีก็เลยจัดการเลือกเข้ามานั่นเองนะครับเอาเป็นว่าท้ายคลิปครับก็ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะเรามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้3ปีซ้อนแล้วนะครับใครสนใจ ที่จะดูรถเนี่ยสามารถโทรมาที่ข้อมูลด้านล่างหรือว่า add Line ID เข้ามาที่ต้อมฟอร์ด Hi-N ได้เลยหรือติดต่อมาตลอด24ชั่วโมงนะครับใครสนใจรถรุ่นแบบนี้หรือว่า EVEREST รุ่นไหนหรือว่ากระบะรุ่นไหนสามารถติดต่อมาที่ต้อมฟอร์ด Hi-N ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ